อยากหน้าเรียวไหมคะ อยากจัดแสงแบบหน้าเรียวไหมครูโชจะบอกเทคนิคนี้ บอกละเอียดเลยนะ จัดแสงดวงเดียวแล้วคือสูงกว่าหน้าคุณหน่อย แล้วก็ก้มลงมา โครงหน้าของคุณ มันก็จะเรียวขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไฟด้านข้าง มันไม่มีแสงด้านข้างที่จะมาสาดให้เห็นนี่ให้เห็นแก้ม ก็จะมีเงาช่วงคางนิดนึงเพื่อให้มองเห็นเชฟของรูปหน้าคุณ สาย beauty เขาจะจัดกันเยอะนะคะ ถ้าใครต้องการที่แบบว่าได้อยากได้ขอบหน้าโครงหน้าอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีวิธีการจัดวางไฟ ถ้าเราไม่อยากให้แบบว่าเห็นเงาตรงคางเยอะมันก็ต้องมีไฟเพิ่มมาอีก หลักการพวกนี้ก็คือไปอยู่ในอีบุ๊กหรือว่าคอร์สออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจมันจะมีรายละเอียดอยู่คือวางไฟยังไง จัดฉากยังไง เซตกล้องยังไง เซตโปรแกรมยังไง ละเอียดแล้วครูโชก็คืออธิบายละเอียดเลยอีบุ๊กก็คือจะเป็นแค่เนื้อหาแล้วก็เป็นตัวอย่างการวางไฟเฉยๆ